ครับช่วงนี้กลับมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนกับ Money Wise ครับพูดถึงภาพของตลาดหุ้นไทยครับสัปดาห์นี้เราเห็นสัญญาณการ rebound ครับมีแรงซื้อกลับเข้ามาท่ามกลางการประกาศผลประกอบการของภาคเอกชน รวมทั้งการจ่ายเงินปันผลนะครับหุ้นใหญ่ๆจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมครับมีการประกาศจ่ายเงินปันผล ตรงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งให้ต่างชาติกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทย ส่วนล่าสุดนะครับวันนี้การซื้อขายวันสุดท้ายของสัปดาห์ วันศุกร์ส่งท้ายปลายสัปดาห์ครับเห็นแรงซื้อเข้ามา แต่ยังคงเคลื่อนไหวกันในกรอบค่อนข้างจำกัดประมาณสัก 10 จุด ล่าสุดนะครับหุ้นไทยอยู่ที่ 1,200 กับ 90 จุด แรงซื้อที่เข้ามาคือหุ้นในกลุ่มสื่อสาร แต่หุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับแม้ว่าราคาน้ำมันฟื้นตัวแต่วันนี้เริ่มเห็นแรงขายนะครับเดี๋ยวไปประเมินสัญญาณกันครับหุ้นไทยสัปดาห์หน้าเริ่มเข้าสู่เดือนแห่งความรักด้วยกุมภาพันธ์ครับแนวโน้มจะเป็นอย่างไรครับจะสดใสชื่นมื่นหรือไม่คุยกันกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากกสิกรไทยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณประกิตครับดูสัปดาห์นี้เริ่มมีแรงซื้อกลับนะครับถ้ามองต่อสัปดาห์หน้าเริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยกุมภาพันธ์ทิศทางแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างครับ
ผมว่ายังมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยธีมใหญ่ๆของเราเนี่ยมันจะมีอยู่2เรื่องนะครับ
ครับ
ก็คือโอเค เรื่องแรกคือราคาน้ำมันมีการฟื้นตัวแล้วยังอยู่ในกระแสเก็งกำไรอยู่ นะครับ แม้ว่าข่าวสารที่เข้ามาแต่ละวันอาจจะมีการขัดแย้งบ้าง บางวันก็มีข่าวเรื่องความร่วมมือระหว่างโอเปกแล้วก็นอนโอเปก นะครับ
ครับ
แล้วก็บางวันก็อาจจะมีข่าวว่าเฮ้ย กลุ่มโอเปกยังไม่ได้มี มติที่จะคุยกับรัสเซีย นะครับ อันนี้ก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เนี่ยน้ำมันก็ยังอยู่ในช่วงการฟื้นตัวอยู่นะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของกระแสเงินบาท ตอนนี้เนี่ย สกุลเงินบาทเนี่ยมันมีการแข็งค่า ซึ่งมันก็สอดคล้องกันในภูมิภาคเอเชีย แล้วนี้ยิ่งแข็งค่าใหญ่กันเข้าไปอีกหลังจากที่ BOJ เนี่ยใช้มติ เรื่องของดอกเบี้ยติดลบ 0.1% นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดกระแสเงินที่อาจจะออกมาจากทางด้านญี่ปุ่นเนี่ยออกมาสู่ตลาดมากขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะบางส่วนเนี่ยไหลเข้าไทยนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยพอมี2เรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนุนตลาดได้พอสมควร แล้วในประเทศเองเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าผ่อนคลายระดับหนึ่งนะครับ กลุ่มธนาคารพาณิชย์ประกาศผลประกอบการไปแล้วนะครับ กลุ่มพลังงานบางตัวก็ประกาศเสร็จไป
ครับ
แล้วก็เหลือแต่พวกภาค real sector ซึ่งหลายๆตัวเนี่ยน่าจะมีผลประกอบการที่ค่อนข้างดี แล้วตอนนี้เนี่ยเรายังลุ้นในเรื่องของผลประกอบการ ถ้าเกิดประกาศออกมาแล้วเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะประกาศเงินปันผลที่สูงผิดปกติ เพราะว่าหลายๆบริษัทเนี่ยนะครับเขาก็เรียกว่าการเงินสดเนี่ยเอามาจ่ายปันผลแทนที่จะเอาไปลงทุน เพราะว่ามองว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเข้าสู่โหมดชะลอตัวเขาก็ไม่ใครกล้าลงทุนกันก็เอามาจ่ายปันผลกันดีกว่า
ครับ ครับ
นะเพราะนั้นโดยภาพรวมแล้วมันน่าจะเป็นตัวหนุนตลาดได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปเทสสักประมาณ 1,300 จุดนะครับ มันก็มีโอกาสนะครับ
ครับยืนทะลุ 1,300 จุดน่าจะเห็นไหมครับสัปดาห์หน้า
ก็มีโอกาสนะครับ ที่จะไปผ่าน
ครับ
1,300 จุดนะครับ
ครับจะเป็นภาพอย่างนี้ตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ไหมครับที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามา
ผมคิดว่าในช่วงต้นกุมภาน่าจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ว่าช่วงปลายเนี่ยก็คงต้องนั่งดูทิศทางราคาน้ำมันกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับดังนั้นการลงทุนนะครับกลยุทธ์แนะนำนักลงทุนทำอย่างไรดีครับตอนนี้
ผมคิดว่าก็ยังสามารถลงทุนได้นะครับในหุ้นกลุ่ม Big Cap อย่างเช่นธนาคารนะครับอาจจะต้องระวังพลังงานนิดนึงก็เน้น
ครับ
Day Trade สำหรับพลังงานหรือ Trading นะครับขึ้นขายลงซื้อไปแต่อย่างธนาคารเนี่ยสามารถที่จะถือข้ามได้หรือว่าถือในระยะยาวได้เพราะ valuation มันค่อนข้างถูกรวมไปถึงก็คือซื้อหุ้นที่มีแนวโน้มผลประกอบการในงวดไตรมาส 4เนี่ยที่จะออกมาโดดเด่นก็สามารถซื้อสะสมได้นะครับเช่นพวก
ครับวันนี้พอมีตัวไหนแนะนำไหมครับ
MTLS CPCH MCS พวกนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวหลักของเราอยู่นะครับส่วนตัวธนาคารเนี่ยเราชอบ KTB นะครับ
ครับได้ครับขอบพระคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับคุณประกิตนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับสัปดาห์หน้ามีโอกาสทดสอบ 1,300 จุดนะครับต้อนรับเดือนแห่งความรักนะครับภาพของการลงทุนยังคงสดใสชื่นมื่นเหมือนเดิมครับการลงทุนนะครับยังคงแนะนำหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ top pick คือ KTB หรือว่าธนาคารกรุงไทยครับ